มาดูในส่วนของการจะฉายภาพยนตร์ปฐมปฐมทัศน์นะคะในภาพยนตร์อุปทานค่ะวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตนะคะได้จัดกิจกรรมจิบกาแฟเสวนายามเช้าหารือการฉายภาพยนตร์อุปทานปฏิวัติการศึกษาแก้ปัญหาประเทศรอบปฐมทัศน์ ห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ บรรยากาศที่ห้องประชุม ซี วี เอ็ม อาคาร อา ภูเก็ตโฮเทลนะคะวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตได้จัดกิจกรรมจิบกาแฟเสวนายามเช้าหารือการฉายภาพยนตร์อุปทานปฏิวัติการศึกษาแก้ปัญหาประเทศรอบปฐมทัศน์เป็นการร่วมพูดคุยกันกับเครือข่ายของวิทยาลัยทั้งภาครัฐเอกชนศิษย์เก่าและผู้ปกครองเพื่อสนับสนุนประชาสัมพันธ์การเปิดตัวฉายภาพยนตร์ซึ่งได้จัดทำในรูปแบบหนังสั้นอุปทานเพื่อสร้างเยาวชนให้เป็นคนเก่งคนดีมีจิตอาสาเพื่อปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในการปฏิวัติการศึกษาแก้ปัญหาประเทศเพิ่มคุณค่าผู้เรียนสายอาชีวศึกษาของประเทศไทยร่วมสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ตระหนักถึงการสร้างสมดุลธรรมชาติและร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมและร่วมสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักเรียนจากโรงเรียนเครือข่ายการศึกษาสายสามัญรวมทั้งการจัดหารายได้ในการซ่อมแซมอาคารเรียนห้องปฏิบัติการและสภาพแวดล้อมของวิทยาลัยที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติและอุทกภัยที่ผ่านมา
สำหรับภาพยนตร์ดังกล่าวนะครับจะฉายในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ที่อาคารยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งสะพานหินภูเก็ต เวลาเขาบอกว่า สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับขณะเดียวกันจะมีการฉายภาพยนตร์ในรูปแบบออนไลน์ผ่านทางหลายช่องทางด้วย เช่นเว็บไซต์ Facebook TikTok YouTube นะครับซึ่งผู้สนใจก็สามารถร่วมสนับสนุนงานโดยสแกน คิว อาร์ Code ในบัตรที่ไม่ระบุราคา แล้วแต่จะให้การสนับสนุนด้วยก็ได้นะครับ
พี่น้องครับวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราเจอกันที่ สี่พัน ที่นั่งเวลา สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ด นาทีร่วมปฏิวัติการศึกษาแก้ปัญหาประเทศภายใต้ภาพยนตร์ชื่ออุปทาน อุปทานก็คือเราจะสร้างคนดี เราจะสร้างคนเก่ง เราจะสร้างคนที่มีจิตอาสาและไปช่วยประเทศ ถ้าแบบนี้ครับประเทศไทยเราพัฒนาได้ เราจะอยู่อันดับต้นๆของโลกครับ เจอกันวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ลงยิม สี่พัน ที่นั่งครับ ขอบคุณครับ